สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันกับ trick การใช้งาน EndNote นะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็คือเราจะมารวมนะคะ ในส่วนของรายการอ้างอิงนะคะ ถ้าในกรณีที่เราแบ่งเวลาเราทำวิจัยหรือว่าทำวิทยานิพนธ์นะคะ เราแบ่งออกเป็นบทนะคะ เราไม่ได้ทำเป็นไฟล์เดียวกัน ทีนี้พอเรา final เราทำเสร็จแล้ว เราจะมารวมเล่มนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะมา Copy แล้วก็วางแต่ละบทเนี่ย มันจะค่อนข้างเสียเวลานะคะ EndNote ก็เลยจะมีฟังก์ชันในการที่จะสามารถรวมบรรณานุกรมนะคะ จากหลายๆไฟล์นะคะ เอามาไว้ในไฟล์เดียว ซึ่งใน EndNote เอ็กซ์ เก้า หรือว่า EndNote ยี่สิบเนี่ยจะทำได้ค่อนข้างง่ายกว่าเมื่อก่อนนะคะ เพียงแค่เรานะคะ เตรียมนะคะไฟล์สมมติอันนี้คือบทที่หนึ่งนะคะ นี่คือบทที่สอง นี่คือบทที่สาม แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นไฟล์ที่เราต้องการรวมเล่มนะคะ ทีนี้วิธีการก็คือนะคะ เราก็เอ่อแทรกนะคะ in-text citation ก่อนนะคะ ไปที่ EndNote go to EndNote นะคะ library ที่เราเปิดไว้นะคะ แล้วก็ insert citation นะก็ insert citation ไว้นะคะ อันนี้สมมติไฟล์บทที่หนึ่งจะเป็นสองรายการนะคะ แล้วก็บทที่สองก็ insert citation เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการจำลองนะคะว่าเราได้มีการ insert citation ไว้นะคะ แล้วก็เราจะไปรวมไว้ในไฟล์เดียวก็คือเป็น chapter นะคะ ที่เป็นเล่มเดียวกันนะคะโอเค นี้จะเป็น เอ พี เอ แล้วกันนะคะ ก็บทที่สาม ทีนี้เราก็ทำครบทุกรายการแล้วนะคะ ทุกบทที่เราต้องการละ ทีนี้วิธีการก็คือเราจะต้องเอา quote ออกนะคะ ก็คือให้มันทำเป็นวงเล็บปีกกานะคะ อันอื่นก็คืออันดับแรกก็คือ instant formatting จะต้อง off ก่อนนะคะ จากนั้น convert citation and bibliography นะคะ เป็น unformatted citation นะคะอ่ะทีนี้ตรงท้ายบทจะหายไปนะคะ แล้วก็เหลือแค่นี้ เราก็ copy นะคะ ทั้งหมดทั้งเนื้อหาเลย แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในไฟล์ที่สี่ของเรานะคะ แล้วก็สมมุติไปเอาบทที่สองเหมือนเดิมนะคะ convert อ่ะ instant formatting ต้องเป็น off ก่อนนะคะ แล้วก็ convert เป็น unformatted citation แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปวาง แล้วก็ chapter สาม อ่ะทีนี้อ่ะนี่ chapter สามนะคะ ทีนี้พอมาถึงไฟล์สุดท้ายที่เป็นไฟล์ที่เรารวมนะคะ ให้เราคลิก instant formatting เป็น on นะคะโอเค เราก็จะได้ไฟล์นะคะ ได้บรรณานุกรมท้ายเล่มนะคะ หรือว่ารายการอ้างอิงท้ายเล่มมานะคะ โดยที่เขาก็จะเรียงให้ตามลำดับตัวอักษรนะคะ โดยที่จะเป็น A ถึง Z ก่อน แล้วก็ถ้ามีภาษาไทยก็จะเป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูกตามหลังนะคะ อ่ะอันนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ทำง่ายกว่าเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนเราจะต้องสร้างเป็นไฟล์ .rtf แล้วก็เอามารวมๆกันไว้นะคะ อันนี้จะง่ายกว่า นี้เสร็จแล้วก็เราก็ convert to plain text แล้วก็เอาไป print นะคะ หรือว่าแก้ไขได้เลยตามปกติค่ะ